ที่โคราชนี่มีเรื่องของจิรศักดิ์กรองแก้วเป็นยามเฝ้าประตูโรงเรียน คือเป็นยามเนี่ยไม่โกรธอ่ะ ไม่ผิดด้วยเป็นยามเนี่ย ที่ผิดคือเอากระบองยามเนี่ยไปเขี่ยเปิดกระโปรงผู้หญิง เด็กนักเรียน นะเขี่ยเปิดแง้มดูใส่กางเกงในหรือเปล่าใส่สีอะไร มาโกรธกันตรงนี้ เด็กร้องไห้นะครับแล้วก็ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเด็กนักเรียนหญิงกลุ่มใหญ่ เดินไปหาซื้อขนมกินกันหน้าโรงเรียน สักพักเด็กวิ่งแตกมาร้องไห้สะอึกสะอื้น เล่าให้ครูฟังว่าโดนยามเอากระบองไฟ เปิดกระโปรง แล้วก็เอาเหมือนไปกระทุ้งกระทุ้ง จิ้มตรงอวัยวะเพศของเด็กด้วย ถามว่าใส่กางเกงในสีอะไร ครูรู้เรื่องนะครับแล้วรอบนี้เองทั้งครูทั้งเจ้าหน้าที่ชลประทาน ทั้งพ่อค้าทั้งแม่ค้าเขาช่วยกันจับ นี่ไปทำกับเด็กผู้หญิงโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์แล้วอยู่ในสำนักงานชลประทานเขต8ที่โคราช หนักเลยฮะหนักเลยฮะ แล้วเด็กผู้หญิงเนี่ยเรียนอยู่ประถม6เด็กน้อยเด็กป.6 ฮะโดน ดูนะฮะ ไปรับลูก ผู้ปกครองบอกลูกสาวเห็นพ่อวิ่งโผมากอดร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยกลัวมากฮะ มาเจอยามแล้วคนทำงานใกล้กับ เด็กนักเรียนมาทำแบบนี้ ยอมรับว่าเขาเอากระบองเปิดกระโปรงแต่ไม่ได้เอากระทุ้งอวัยวะเพศนี่คือสิ่งที่ พยายามพูดแล้วก็ให้การมาเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เดี๋ยวไปฟังเสียงส่วนนี้นะฮะ
กระบองเปิดกระโปรง
อืม
ค่ะแล้วก็ส่งสายตาแล้วก็ถามกางเกงในสีอะไรอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำสัญลักษณ์มือแล้วก็
อืม
เดินตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กลัว
อืม
แบบว่าคอยแบบเด็กจะเผลอจะนั้นอะไรก็มีขู่เด็กขู่อะไรด้วยฮะหลายคนเด็กเล็กๆก็มีเปิดกระโปรงเด็กก็มีเด็กเล็ก ๆ ที่โดนเปิดกระโปรงก็มีแล้วก็โดน
ใช้กระบองใช่ไหม
ไอ้กระบองที่มีไฟเล็กๆ
นั่นฆ่าตาดำเอาไว้ยืนหลบมุมข้างในนั่นนะฮะ
อืม
จีรศักดิ์ฮะ
ค่ะ